สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องพี่นารับซ่อมผ้ารับสอนซ่อมผ้านะคะ วันนี้จะเอาเสื้อตัวนี้มาให้ดูนะคะ ดูเพราะอะไรดูเพราะว่า ลูกค้าเนี่ยให้เอาปกออกนะคะ เสื้อมีปกแต่ลูกค้าให้เอาปกออกทำเป็นคอกลม ไว้คร่าวๆนะคะคร่าวๆว่าลูกค้าต้องการความลึกเท่าไหร่นะคะเนี่ย นกหรืออะไรสักอย่าง ในกรณีแบบนี้นะคะที่จะเอามาให้เพื่อนๆดู เพราะว่าเขาจะมีสาบนะคะ มีสาบหน้า แล้วก็มีสาบต่อบ่าหลังนะคะ ต่อบ่าหลังแบบเชิ้ตนะคะ เนี่ย เราจะทำวิธีไหนได้บ้างนะ วิธีทำได้หลายอย่างนะคะ เราก็จะใช้แบบ กุ้นลงไปเลยก็ได้นะคะ กุ้นรอบเลยก็ได้ แต่วันนี้ที่จะมาทำให้ดูเนี่ย จะกุ้นทีละครึ่งนะคะกุ้นทีละครึ่ง กุ้นคอหน้าก่อน แล้วก็จะไปกุ้นคอหลังอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเพื่อนๆไปดูวิธีทำกันเลยจ้า หลังจากนั้นเราจะมาเลาะปกออกก่อนให้เรียบร้อยนะคะ เลาะออกแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ถ้าหากว่าเสื้อนะคะไม่มีสาบนะคะ ไม่มีสาบข้างหลัง เรา ใช้ปกนี้ตัดเป็นผ้าเฉลียงนะคะ ไปกุ้นต่อกันแล้วก็ไปกุ้นนะคะ กุ้นหลบ ได้สาบด้านหลังนะคะ พี่นาก็เลยจะทำ ด้วยการใช้สาบตัวนี้หลบนะคะ หลบไปในตัวเลย แต่สาบตัวนี้เป็นลักษณะ ต่อเหมือนเสื้อเชิ้ตเห็นไหมคะ เขาจะมีแบบว่า เส้นคิ้วไหล่ เส้นต่อไหล่คิ้วไหล่ เราก็จะเลาะออกมาก่อน เลาะที่เขาคิ้วติดกันมาเนี่ยออก หลังจากนั้นนะคะ เราจะจับนะคะ แขนข้างนึงนะคะ ใส่เข้าไปในแขนอีกข้างนึงแบบนี้ กลัดสาบหน้าไว้นะคะ เราจะคว้านคอแต่งคอให้เรียบร้อยนะคะ วิธีการเช็คนะคะ วิธีการเช็คว่า เราต้องการคอ กว้างขนาดไหนนะ เราก็จะเช็คแบบนี้ด้วยการเอาสันทบนะคะ อันนี้เป็นสันทบชิ้นหลังวางกับริมจักรของเรานะคะ แล้วเราก็ แต่งโค้งได้เลย ชิ้นหน้าเราก็จะโค้งลงไปประมาณนี้ ลึกลงไปประมาณนี้นะคะ ตัวนี้เขาจะเป็นไหล่ล้ำตรงนี้เป็นไหล่ต่อแต่ไม่ใช่ไหล่จริงนะคะ ไหล่จริงจะอยู่ประมาณนี้เขาล้ำกันนะคะ จะอยู่ประมาณนี้ เราก็ วาง ไม้โค้งของเรานะคะ ประมาณนี้ ส่วนด้านหลังนะคะส่วนด้านหลังเราก็จะวาง พอเราขีดแล้ว เรายังไม่รู้ใช่ไหมว่าคอเราเนี่ยจะกลมสวยขนาดไหน เราจะเช็คดูก่อนนะคะว่า คอเราเนี่ยกว้างเท่าไหร่นะคะเราเอาจากริมจักรตัวนี้นะคะต้องอยู่ตรงนี้เนาะไม่ใช่ตรงนี้นะคะถ้าเป็นตรงนี้มันจะโค้งอันนี้ไปโค้งลึกไปเนาะเช็คใหม่นะคะเนี่ยอันนี้ก็จากนี่มาก็จะได้ประมาณ4นิ้วเนาะ4นิ้วก็4นิ้วเราก็มาดูนะคะว่า4นิ้ว1ไม้บรรทัดก็รวมเป็น8นิ้วนะคะ8นิ้วความกว้างคอของเราพอไหมถ้าพอเราก็โอเค แต่ทีนี้ เราจะต้องมาหยุดมาตรงจุดนี้นะคะเพราะว่าตรงนี้เป็นไหล่ล้ำลืมขอโทษนะคะ เราก็วางใหม่นะคะวางใหม่ วางเริ่มจากจุดสีฟ้านี่นะคะโค้งมา หลังจากนั้นเราก็ตัดเลยค่ะเผื่อเย็บ ตำแหน่งสีฟ้านะคะ พอเราเจียนรอบคอเสร็จแล้วใช่ไหมคะสาบด้านหน้าเนี่ยเขาจะไม่ถึงไหล่นะคะเขาจะอยู่แค่นี้ละเนี่ยเขาจะขาดหายไปนิดนึงนะคะเนี่ย เมื่อกี้เขามีเต็มแต่ว่าพอเราเจียนออกเขาก็จะขาดหายไปฉะนั้นเราจะต้องกุ้นตรงคอหน้านี้ก่อนนะคะกุ้นคอหน้านี้ก่อน เอาปกมาเอาปกเขานี่แหละมา ตัดเป็นผ้าเฉลียงนะคะ เจียนคอเสร็จแล้วเราก็มาเช็คดูนะคะว่าคอที่เราเจียนเนี่ยเขาสวยไหมเขากว้างพอดีไหมนะคะถ้าหากว่า ยังไม่พอดีให้เรา เพิ่มความกว้างใหม่นะคะ เพราะว่าถ้ามันแคบไปก็จะใส่ไม่สวยนะแต่ถ้ามันกว้างไปก็จะใส่ไม่สวยนะคะเอาพอดีพอดีถ้าเป็นลักษณะคอกลมนะคะ ขนาดนี้ก็ กลมไม่กว้างมากนะเพราะว่าจะเป็นเหมือนคอเสื้อผู้ชายกุยเฮงอะไรประมาณนี้เนาะ เนี่ยไหล่เขาล้ำขนาดนี้เลยนะคะไหล่ล้ำขนาดนี้เลย เดี๋ยวไปดูวิธีขั้นตอนการเย็บกันเลยจ้า ขั้นตอนการเย็บเราจะ กุ้นด้านหน้าก่อนนะคะกุ้นให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยมาใช้สาบชิ้นหลังหลบคอนะคะ จะไม่กุ้นไปแบบรอบแบบนี้เลยนะหรือเราจะกุ้นไปรอบแบบนี้เลยก็ได้นะคะเนี่ย ทำได้หลายวิธีแต่ถ้าเรากุ้นไปแบบนี้เลยตรงคอหลังนี่ก็จะหนานิดนึงเพราะว่าเขามีสองชั้น ก็ให้พิจารณาดูนะคะว่า เราควรจะทำอย่างไร ก็ได้แต่ตัวนี้อยากจะทำแบบนี้ให้เพื่อนๆดูนะคะ เลาะคิ้วข้างหน้าออกก่อนที่เขาคิ้วมาเนาะ เลาะคิ้วข้างหน้าออกเลาะคิ้วรอยต่อตรงไหล่ออกนะคะเพราะว่า เราจะ กุ้นเฉพาะคอหลังตรงไหล่เนี่ยมัน ต้องเปิดไหล่ก่อนนะ เปิดไหล่ออก เปิดไหล่ออกก่อนนะคะทั้งสองข้างเปิดแค่พอเราเย็บได้นะคะ นั้นเราก็จะมากุ้นกันเลยนะคะโดยการพับสาบขึ้นมาแบบนี้นะคะสาบหน้า พับตลบมาทางด้านถูกแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เย็บ ประมาณ1ตีนผี วางสาบให้เขาเป็นแนวระนาบเดียวกันกับที่เราเจียนออกมานะคะ แล้วเราก็เอาผ้าที่เราจะกุ้น ตัดแล้วก็พับแบบนี้นะคะแล้วก็วางให้เลยเส้นสาบเข้าไปนิดนึงนะคะ ตรงไหล่นี้เปิดออกนะคะเปิดออกก่อนทั้งสองชิ้น เย็บเสร็จแล้วนะคะเราก็เจียนตะเข็บ ให้เล็กกว่า ผ้ากุ้นเรานะคะ ถ้าเป็นคอลักษณะโค้งแบบนี้นะคะเราจะต้องขิบนะคะ ถ้ากุ้นหลบแบบนี้เราจะต้องขิบ ถ้ากุ้นอมเราไม่ต้องขิบ แต่เราจะดึงผ้ากุ้นนิดๆถ้ากุ้นอมนะ ขิบเสร็จก็กลับมุมนะคะกลับมุมออกมา กลับมุมออกมาเนี่ยมาแต่งดูนะคะมาแต่งดูว่าคอสวยไหมคอโค้งไหมนะคะ เสร็จแล้วเราก็เย็บนะคะ เย็บตลบผ้ากุ้น กรณีแบบนี้เราจะเย็บกันปิ้นริมหนึ่งครั้งก่อนก็ได้นะแต่ตัวนี้พี่นาไม่เย็บนะคะจะเย็บใหญ่เลย จับผ้ากุ้นให้เขา ให้ตัวนอกปิ้นมาอยู่ด้านในนิดนึง เพราะว่าผ้ากุ้นจะได้ไม่แลบออกไปด้านนอกเวลา เราคิ้วนะคะ คิ้วเราก็คิ้วมาถึงคอ สาบหน้านี้เลยนะ เราเลาะเส้นคิ้วด้านสาบออกใช่ไหมเราก็เย็บลงมาเลยแบบนี้ เมื่อเรากุ้นรอบคอหน้าเสร็จแล้วนะคะคอหลังก็จะล้ำนะคะตะเข็บเนี่ยตรงไหล่เนี่ยก็จะล้ำออกมาแบบนี้นะคะเนี่ย ทีนี้เราก็จะมาเก็บงานกุ้น เย็บหลบสาบด้านหลังนะคะเนี่ยให้ชิดตรงนี้พอดี ให้ชิดคอหน้าพอดีแบบนี้นะคะ ใช้ชิ้นหลังอมชิ้นหน้านะคะพูดง่ายๆแต่ทีนี้ ตรงนี้เขาเย็บกลับใช่ไหมคะ ข้างหลังด้านนอกนี่เขามีคิ้ว เราจะเอามือล้วงเข้าไปทำไม่ได้เนาะเราก็เลาะตรงนี้ก่อนนะคะเลาะคิ้วตรงนี้ออกสาบ แผ่นหลังเนี่ยเลาะออกก่อน เลาะเปิดรูเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมือล้วงเข้าไปในสาบ เนี่ยเพื่อที่เราจะดึงไหล่นะคะดึงไหล่ออกมากลับออกมาแบบนี้ กลับออกมาเราก็จะเห็นนะคะเนี่ย อันนี้คือผ้ากุ้นเราเนี่ยเห็นไหม นี่ไหล่ที่เราคิ้วนะคะที่เราเลาะออกแล้วเราก็เย็บตรงไหล่ให้ติดกันก่อนเนาะถ้าเราเย็บไม่ติดเนี่ยเดี๋ยวก็จะ แตกแล้วก็เราจะ ทำยาก ด้านนอกมีคิ้วเราก็เย็บเฉียวเฉียวเฉียวนิดนึงนะคะเย็บเฉียวเฉียวแค่ให้พอติด สองข้างเย็บให้เหมือนเย็บต่อไหล่เสร็จแล้วทีนี้เราจะมาเย็บรอบคอหลังนะคะด้วยการเย็บเฉียดนะคะเย็บเฉียด กุ้นชิ้นหน้าที่บอกเมื่อกี้นะคะ จับชิ้นเนื้อผ้าคอหลังให้เท่ากันเพราะว่าเราเจียนเท่ากันเนาะเราก็ต้องจับให้เท่ากันนะคะแล้วก็เย็บ เฉียดมาเลย เย็บเสร็จแล้วคลิปนะคะคลิปรอบคอหลัง ดึงออกมาดู นี่ก็จะเป็นตรงไหล่นะคะ นี่ก็จะเป็นคอหลัง กลับออกมาแล้วเราก็มาเช็คความเรียบร้อยนะคะ มาเช็คความเรียบร้อยให้เรียบร้อยว่า คอมันโอเคไหมอะไรเงี้ยมันชิดกันไหมตรงนี้เนาะ มันโอเคแล้วเราก็คิ้วตรงไหล่เก็บไว้เหมือนเดิมนะคะ เนี่ยคิ้วตรงที่เขามีมาเนี่ยเชื่อมต่อเราก็คิ้วไว้ คิ้วจากไหล่ วนมาที่คอเลยก็ได้นะคะ ให้ความใหญ่เท่ากับผ้ากุ้นที่เรากุ้นชิ้นหน้านะคะ ความใหญ่ หลังจากนั้นเราจะมาเก็บ แผลบ่าหลังที่เราเปิดนะคะ ที่เราเปิดเพื่อล้วงทำก็คือจับ ชิ้นเนี่ยให้เท่ากันเนาะ ให้เท่ากันเนี่ย ด้านล่างด้านบนนะคะเขาจะมี2ชิ้นเนาะก็เย็บไป ด้านในด้านผิดก็จะเป็นแบบนี้เนาะที่เราคิ้วออกมานะคะ ด้านนอกก็จะเป็นแบบนี้ เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เนี่ย คอกลมตรงนี้เขาก็จะไม่มีกระดูกเหมือนที่เรากุ้นตรงนี้นะคะเนี่ยเหมือนที่เรากุ้นตรงนี้เนาะ เนี่ยมันก็จะเรียบเรียบกับไอ้แผ่นสาบไปเลยแบบนี้นะคะ ความเนียนของคอก็จะประมาณนี้นะคะ ส่วนตรงคอนี้ ติดตะขอนะคะ ติดตะขอตัวหนอน หนึ่งตัวตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ให้ลูกค้านิดนึงเพราะว่าลูกค้าเขาสูงอายุเนาะ ถ้าใส่ไปแบบนี้มันก็จะโชว์ไปนิดนึง แล้วก็ก่อนแบบนี้ ตัวเมียหรือตัวผู้ก่อนก็ได้ ติดได้1เม็ดแล้วเราก็มาทาบดูแบบนี้นะคะ มาทาบดูว่าตำแหน่งที่เราจะติดอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงไหนนะคะ อันนี้ก็อยู่ตรงนี้เนาะ อยู่ตรงนี้เราก็จะ เสียบได้ของเราเลยแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็เอากระดุมแปะตัวเมียมาตรงนี้นะคะ ตัวนี้เราจะติดแค่ขาเดียว เพื่อที่ให้เขายื่นออกมาแบบนี้นะคะ ยื่นกรณีสาบแบบนี้เขาจะไม่ติดเกยกันนะคะ เขาจะไม่ติดเม็ดกระดุมหรือว่า ติดกระดุมแปะเนี่ยให้มันเกยกันใส่ไปแต่ว่ากระดุมแปะเม็ดใหญ่นะ ปล่อยไว้อย่างนี้เลยนะคะ เนี่ย ปล่อยไว้แบบนี้เลย ให้เขาอยู่อย่างนี้เลยนะคะ เนี่ยแบบนี้เลย ติดกดแบบนี้ แปะแบบนี้ปุ๊บสาบเสื้อเราก็จะได้ชนกันแบบนี้นะคะ